สวัสดีครับ ผมกลัฟ คณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์นะครับ ผมรับบทเป็นขามนั่นเองครับ โดย character ของตัวขามเนี่ยจะเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับผมที่อาศัยอยู่กับคุณแม่นั่นก็คือพี่ฮายอาภาพรหรือว่าแม่แจ้ในเรื่องนั่นเองครับผมคือตัวขามเนี่ยเขาจะมีไอดอลเป็นคุณพ่อของเขาครับซึ่งคุณพ่อของเขาเนี่ยเป็นทหารที่แบบเก่งมากขามเนี่ยก็อยากจะเป็นทหารเหมือนคุณพ่อครับแต่ว่าได้ไปลองปฏิบัติดูแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามันไม่ work ครับคือเก่งทฤษฎีแต่ว่าอ่อนปฏิบัตินั่นเองครับ
ฟันขวา ฟันซ้าย ฟันล่าง ฟันเสยหนุมานชันดงต่อดาบสองดาวสองดาว ฟันเสย
เฮ้ย บ่นอะไร มัวแต่ท่องตามทฤษฎี มึงโดนศัตรูเสียบแน่ไฟเอ้ย
เราก็ได้ยินคำร่ำลือมาว่าที่หมู่บ้านหลืบลมเล็กเนี่ยมีอาจารย์บัวผันอยู่ ซึ่งเป็นนักดาบที่เก่งมาก แล้วเราเนี่ยก็อยากจะเจอตัวจริงมากๆ เราอยากจะไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์เขา แล้วเราก็เลยได้เดินทางไปหาเขาครับผม แล้วก็ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆ อีกมากมายเลยครับผม
โห อาจารย์เคยจับเวลาป่ะ ว่าอาจารย์เนี่ยตีเหล็กได้เร็วแค่ไหนอะ
60 ครั้งต่อ 10 วินาที
เชฟ
ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับไว้ด้วยนะครับผมในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับผมถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะคลายเครียดหรือว่าไปหาอะไรดูที่แบบทำให้รู้สึกผ่อนคลายเนี่ยผมแนะนำบัวผันฟันยับเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ
บัวผันฟันยับ 24 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์